แล้วแล้วของจริงมาแล้ว ของจริงมาแล้วครับโอ้ ยอด ใช่ป่ะ ไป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  อืมควันมันยาวจัด อืม เอาดิ เอาเรื่องเอาราว อืม อืมสุดยอดอืม ถอยถอยถอยเลยอ๋อ อืมอืม อะไรกันเนี่ย อืมดูนะเอ๋ดิ ดูนะเอ๋ดิโห เข้าไหม เข้าแล้วอู้ เข้าไหม โอเค มันถอยมันถอยเข้าแล้วโอเค โอ้ยระวังระวัง เทปก่อนเทปก่อนสุดยอดเลยนะเอ๋ เจ๋ง กระบองไซอิ๋วกูเอาแล้ว <laughs> ครับลูกค้าอ่าลูกค้านี่ครับ บ่อเราเปิดให้บริการบ่อมอนเตอร์นะครับอ่าสนใจมาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปลงกันดีกว่า